มีวิศวกรนะคะมืออาชีพเลยที่จะออกแบบแล้วก็ดีไซน์อุปกรณ์ทุกชิ้นเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นกันชนหน้ากันชนหลัง rack หรือต่างๆค่ะ
ใช่
แล้วก็เขาคำนึงถึงตัวของเอ่อ body shape ของรถค่ะว่ารูปลักษณ์ลักษณะไหนที่รู้สึกว่าติดตั้งไปแล้ว
ใส่แล้วต้องลงตัว
ถูกต้องค่ะเพราะฉะนั้น
อ่าไม่อ้วนไปไม่ผอมไป
ถูกต้อง เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เรียกได้ว่าทุกคนอุ่นใจได้เลยในเรื่องของหนึ่งเลยเรื่องรูปลักษณ์สองแล้วก็การเจาะหรือว่าการติดตั้งบนตัวรถนั่นเองค่ะ
โอเคครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ ผมนะครับผู้การพลหรือชายพลครับจาก Ford New Era นะครับวันนี้เราอยู่บูธ Motor Expo นะครับปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ
ยี่สิบสอง
ยี่สิบสอง ยี่สิบสองยี่สิบสาม
ยี่สิบสอง
ปีหน้าโอเควันนี้เราเจอน้องสาวคนเดิมนะครับสวยกว่าเดิมจำไม่ได้เลยครับเดินผ่านนะครับจำชื่อไม่ได้ด้วยน้องแนนนี่
ใช่ ถูกต้องค่ะ <laughs> ถูกต้องค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะทุกคนอยู่กับแนนนี่แสนซนคนสวยเหมือนเดิมค่ะ
ครับ
อยู่อันนี้ค่ะ เราอยู่กันที่บูธ Hammer
ฮัมเมอร์
ซึ่งเป็นบูธของ Accessory ค่ะ เป็นอุปกรณ์ตกแต่งรถของชาวออฟโรดแน่นอนค่ะ
อืม ใช่
ก็หลายๆคนก็น่าจะรู้จักอยู่แล้วแหละเนาะ Hammer นะคะ
ใช่ครับด้วยด้วยส่วนตัวพี่อ่ะคือเราอยู่ฟอร์ดแล้วครับ
ค่ะ
บางทีมันเห็นแต่รูปภาพ
อ่า
เห็นแต่รูปภาพครับนึกภาพไม่ออกครับว่าไอ้ตัวจริงมันเป็นยังไงเวลาใส่ชุด Hummer เป็นยกเซตเลย
ใช่ค่ะ
มันหล่อไหมนะครับบางครั้งลูกค้าซื้อรถซื้อชุดแต่งไว้นะบางทีอาจจะใส่แค่กันชนเหล็กด้านหน้าแต่อยากด้านท้ายอาจจะไปซื้ออีกตัวหนึ่งมาใส่ซึ่งมันไม่
ใช่
match กันครับไม่สวยไม่หล่อไม่ครบ
ใช่ ถูก
วันนี้ก็เลยจะพามาดูชุดแต่งเต็มของ Hummer ทั้งเซตทั้งหมดเลยนะครับซึ่งก็เป็นโรงงาน Hummer เองที่มาจัดโชว์เนาะ
ใช่ค่ะ ซึ่งเป็นครั้งแรกเลยเหมือนกันของ Hummer ที่วันนี้มาเปิดตัวที่งาน
โอ้
Motor Expo สองพันยี่สิบสองเลย
ใช่
ซึ่งมาเป็นปีแรกเลยค่ะ
โอเคเดี๋ยวเบื้องต้นเราไปดู product ก่อนนะครับว่าตัวใหม่เขาอ่ามีอะไรใหม่ๆบ้าง
ได้ได้เลยค่ะ ได้เดี๋ยวไปทางด้านนู้นเลยค่ะไปเดี๋ยวเราจะไปดูกันนะคะ
นะเดี๋ยวไปดูด้านหน้า
ก็วันนี้ตัวโชว์ภายในงานก็จะมีทั้งกันชนหน้ากันชนหลังนะคะ แล้วก็แบบว่ามีอื่นๆอีกด้วยพวกอุปกรณ์ accessory อุปกรณ์แคมปิ้งก็มีเหมือนกันทางด้านนี้เลยค่ะพี่พล
ครับ ใช่ ซึ่งซึ่งจากที่พี่เดินผ่านมาเมื่อกี้มามาสำรวจดูนะว่าเอ้ย
ค่ะ
ชุดแต่งตัวใหม่เนี่ยมันมีความลงตัวนะครับอ่ามันจะไม่เหลี่ยมเกินมันมีการลบคมแล้วก็มีการจัดตัวเรื่องของตัวกันชนให้เข้ากับตัว body
ค่ะ
ได้อย่างลงตัวและที่สำคัญนะครับที่ได้ข่าวมาคือตัวชุดแต่ง
อ่าฮะ
Hummer เนี่ยจะไม่มีการเจาะ body รถด้วยนะครับ
ถูกต้องค่ะ
นี่คือนี่คือความจะบอกว่าบางครั้งชุดแต่งอะครับเราตกแต่งออกไปเราต้องห่วงเรื่องของเรื่องของ warranty รถนะครับเรื่องของ warranty ตัวนี้
ใช่ค่ะ เพราะแน่นอนหนึ่งรถของเราอ่ะแนนเชื่อว่าทุกคนรักรถของตัวเองมากๆ
ใช่
ไม่อยากให้ใครมาเจาะหรือว่ามางัดแงะโครงรถของเราอย่างแน่นอนเนาะเพราะฉะนั้นค่ะ
ใช่
Hummer ของเราก็หนึ่งเลยค่ะ รูปลักษณ์ดีไซน์ของเขาก็คือการที่ มีวิศวกรนะคะมืออาชีพเลยที่จะออกแบบแล้วก็ดีไซน์อุปกรณ์ทุกชิ้นเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นกันชนหน้ากันชนหลัง rack หรือต่างๆค่ะ
อืม ใช่
แล้วก็เขาคำนึงถึงตัวของเอ่อ body shape ของรถค่ะว่ารูปลักษณ์ลักษณะไหนที่รู้สึกว่าติดตั้งไปแล้ว
ใส่แล้วต้องลงตัว
ถูกต้องค่ะเพราะฉะนั้น
อ่าไม่อ้วนไปไม่ผอมไป
ถูกต้องเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เรียกได้ว่าทุกคนอุ่นใจได้เลยในเรื่องของหนึ่งเลยเรื่องรูปลักษณ์สองแล้วก็การเจาะหรือว่าการติดตั้งบนตัวรถนั่นเองค่ะ
โอเค โอเคเดี๋ยวเรามาดู product ก่อน
ได้ได้เลยค่ะ
นะครับเพราะว่า ที่พี่เห็นน่ะ มองว่ามันเป็นคือคือด้วยเป็น next gen นะครับพอชุดแต่งมาใหม่ปุ๊บมันมีเพิ่มเรื่องของลูกเล่นเข้ามา
ค่ะ ใช่
อย่างอย่างกันชนหน้าตัวนี้ที่พี่สังเกตนะเขาจะเพิ่มในเรื่องของตัวนี้ใช่ไหม
ค่ะ ใช่ค่ะตัวนี้
ไฟไฟเลี้ยวเข้ามา
ใช่ก็จะมีไฟที่เพิ่มเข้ามาค่ะเดี๋ยวแนนจะเปิดให้ดูด้วย
ไหนเอ่ย
นี่อันนี้จะเป็นไฟ
อ่า
day daylight เนาะที่เปิดระหว่างวัน
อ่าเป็นไฟ daylight daytime
อ่า daytime เปิดช่วงกลางวัน
อ่าครับ ทีนี้ถ้าอยากจะเลี้ยว
อยากจะเลี้ยว
เปิดไฟเลี้ยว มาไหม
นี่
อ่าที่เป็นไฟเลี้ยวให้ด้วย
จะเป็นไฟเลี้ยวที่แบบว่าเหมือนกับค่อยไล่เป็นเส้นไปอ่าก็จะเป็นโฉมใหม่เหมือนกันค่ะอันนี้ใช่
อ่านี่นี่ โฉมใหม่นะครับ แล้วก็ตัวนี้จะมีหูลากจูงให้อยู่แล้วเนาะ
ใช่ค่ะแต่ทีนี้แนนบอกก่อนว่าอันเนี้ยหูลากจูงตัวเนี้ยนะคะมันจะเป็นเหมือนกับแค่ ตัวเนี้ยเหมือนกับเป็นตัวโชว์ที่เป็นห่วงที่ไม่ไม่ได้ลากจูงจริงเพราะว่าอันเนี้ยมันเป็นยึดกับยาง
อืม อ่า
แต่ทีเนี้ยมันจะมีติดตั้งอีกชุดหนึ่งอะค่ะของ Ford ที่มันจะอยู่ด้านล่างเลยที่จะเป็นด้านโครงอะค่ะ
อืมที่ที่จะเป็นแบบยื่นกับคัสซีเข้ามาเป็นหูลากเข้ามา
ใช่ซึ่งตัวนั้นน่ะมันจะเป็นห่วงที่สามารถอ่าลากจูงได้จริงๆเลยแล้วทีนี้แนนจะบอกก่อนว่าตัวกันชนหน้าของ Ford นะคะ Hummer เราเนี่ยก็คือรองรับ winch ด้วย
ก็คือจะใส่ winch เข้าไป
ใช่ค่ะสามารถใส่ winch เข้าไปแล้วก็ดึง
ครับ
winch ออกมาได้ด้วย
winch ก็คือสลิงที่ลาก
ถูกต้องค่ะเป็นสลิงที่ใช้ในการลาก
โอเคครับ จะเป็นจะเป็นว่าเป็นสลิงลากเข้ามาคือ winch นะครับแล้วก็ตัวนี้ถามว่าตัวหูลากจูงนะครับถ้าเราไปยึดกับ
ใช่
body รถเนี่ยมันจะให้ความแข็งแรงมากกว่า
อ่ะ ถูกต้องค่ะจะให้ความแข็งแรงมากกว่า
นะครับ ตัวนี้น้ำหนักประมาณเท่าไหร่น้องแนน
อันนี้แนนไม่มั่นใจเลยเรื่องน้ำหนักใช่มันจะเป็น
ไม่มั่นใจใช่ไหม
detail แบบลงลึกไปหน่อยแต่แนนน่ะรู้มาว่าอุปกรณ์ของ
โอเค
Hummer ค่ะทุกชิ้นเลยกันอ่ากันชนอะไรพวกนี้ค่ะก็คือเขาเนี่ยจะเป็นเหล็ก
อืม เป็นเหล็กร้อยเปอร์เซ็นต์หนาเท่าไหร่นะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยเหล็กหนาสามมิล
สามมิล
ใช่หนาสามมิลเลยค่ะ
สามมิล ก็ไม่ไม่บางไปไม่หนาไป
ถูก
เพราะว่าถ้าหนาไปก็จะหนักขึ้น
ใช่ค่ะมันก็จะทำให้รถเราเนี่ยหนักขึ้นอีกด้วย
อ่า นะครับ โอเคแล้วก็พี่เห็นนี่ตัวบน
อ่า
อ่านี่คือตัวบนนะครับ
ใช่ค่ะ
ตัวบนนี้ก็ที่เสริมมาก็จะมีเรื่องของเนี่ยครับตัวสปอตไลท์ตัวแอล
ใช
อี ดี เข้ามานะครับ
่แล้วก็อันนี้เขาก็จะครอบขึ้นไปอะค่ะจนถึงไฟหน้า
ขอบคุณนะ ตัวนี้ตัวนี้พี่ว่าจะเหมาะกับลูกค้าที่เน้น เน้นออฟโรดเลยเน้นลุยในป่าเพราะว่าไอ้ตัวเนี้ยกันชนอ่ะมันจะสามารถอ่าเวลาเวลาอะไรลุยลุยกิ่งไม้ลุยอะไรมาเนี่ยครับ
ใช่ ถูก อ่าลุยอ่าใช่กิ่ง
มันก็จะเป็นตัวที่ว่าคอย
save
คอย safe คอยปัด
อ่าถูกต้องเขาจะ save ไฟหน้าให้กับ
นี้
รถยนต์ของเราด้วยเนาะ รถแต่ก็ยังคงปลอดภัยอยู่นะคะก็คือใช้ตัวนี้ได้
ได้ แล้วก็มีมีกันชนหน้าแล้วก็ต้องมี
กันชนหลังค่ะ
กันชนหลัง
อ่า
นะครับ
อันนี้กันชนหลังนี่เลยอย่างที่แนนบอกไปค่ะว่าอันนี้สามารถนี่อันนี้จะเป็นเหล็กเลยนะคะ ก็คืออันนี้สามารถใช้ลากจูงได้จริง ๆ เลยนะคะ ตัวกันชนนี้แล้วก็ด้านหลังนี่ค่ะจะมีตัวไฟนะคะ ไฟทะส่องอ่าส่องทะเบียนใช่แล้วก็จะมีจุดนี่เซ็นเซอร์ของเขา
ไฟส่องสว่างป้ายทะเบียน มีให้ เซ็นเซอร์บล็อกมาให้เลย
ถูกต้อง
นะครับ ตรงรุ่น
ตรงรุ่นค่ะก็คือเขาจะหนึ่งเลยอ่ะการที่เขาจะออกแบบมาได้เขาต้องดูกับรถจริงด้วย
ครับตรงรุ่น ใช่
เพราะฉะนั้นก็จะทำให้แบบว่าทุกชิ้น
ตัวนี้ตัวนี้น่าจะน่าน่าจะรุ่นเดียวกันนะใช่ไหม
ตรงรุ่นได้หมดเลย อ่าใช่ค่ะรุ่นเดียวกัน
รุ่นเดียวกันโอเค อ่าคร่าวๆแล้วนะเราเราเห็นเรื่องของชุดแต่ง Hummer ตัวใหม่ละ
ค่ะ
บางทีมันเห็นแค่ตัวเนี้ยครับมันมัน
เชื่อว่าทุกคนนึกภาพไม่ออกเพราะว่ามันยังไม่ได้ยึดติดกับรถ
มันสวยไหม นึกภาพไม่ออก
แล้วมันก็จะเห็นแค่เป็นชิ้นลอยๆ
ใช่ ใส่แล้วมันจะสวยไหม
ถูก
อ่าบาง
ลูกชายเราจะหล่อหรือเปล่าอ่ะ
จริงๆอ่ะมีลูกค้าถามพี่น้องพี่อยากได้ได้กันชนอ่ะก็ส่งแค่รูปกันชนไง
อ่า
แต่ลูกค้ามองไม่เห็นว่าเอ้ยใส่แล้วมันสวยแบบไหนมันมันแมทไหม
ลูกค้าบอกเหนื่อยต้องไปนั่งตัดต่อแล้วก็แปะท้ายรถอีกแล้ว <laughs> อ่าใช่ไหม
ใช่ใช่เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้เขามีแอปนะ มีแอปนะเดี๋ยวเราพาไปดูรถตัวจริงดีกว่าว่าใส่ทั้งเซ็ตแล้วมัน
อ่าได้ ใช่ค่ะ
สวยเหมือนน้องแนนนี่ไหมเอ้ยไปดีกว่า
อ่ะไปค่ะ ไปดูกันนะ อ่ะ
ตอนนี้นี่ครับรถตัวเป็นๆ
เป็นค่ะเป็นรถ
เอามาให้ดูเป็นเป็นรถ
เป็นรถค่ะ
ตัวนี้ก็ตัวนี้ก็คือตัวตัว Ranger Raptor นะครับ
<laughs> ค่ะ
Ford Ranger หล่อไม่เกรงใจใครใช่ไหมตอนนี้เป็นอย่างนี้
อ่า ถูกต้องหล่อไม่เกรงใจใคร ตัวนี้จะเป็นรุ่น Raptor นะคะที่
Raptor ล่าสุด
ใช่เราจัดเอามาแต่งแบบเต็มเลย ออปชั่นนะคะ
อ่า
จัดแน่นเลยทั้งกันชนหน้ากันชนหลังที่เหยียบ
แน่
rack เลิกเอยอยู่คันนี้หมดเลย
อ่าโอเค
ซึ่งเดี๋ยวเราจะมาเดินทัวร์รอบรถกันว่าแต่งเต็มแล้วค่ะ
ว่าทัวร์รอบรถ นะครับ
ก็นี่เลยสำหรับกันชนหน้าที่เมื่อกี้เราดูตัวอย่างไปสักครู่นี้นะคะ
ใช่ครับ ดูกันตัวอย่างไป
ตอนนี้ก็มาติดตั้งอยู่บนเจ้า Raptor แล้ว
ตัว Ranger Raptor
แล้วก็นี่เลยมีออปชั่นเสริมเข้ามาอีกก็คือสปอตไลท์
สปอตไลท์
ที่ติดเพิ่มเข้ามาที่ช่วยเพิ่มความส่องสว่าง
นะครับ ที่ที่จริงตัวชุดแต่งกันชนของ Hummer เนี่ยไม่ได้มีแค่กันชนนะครับจะมีสปอตไลท์
ถูกค่ะ
sport bar winch ลากจูงหูลากจูงมีครบ
มีครบทุกอย่างเลย rack เลิกเอยหรือจะเป็นเต็นท์เอยอุปกรณ์แคมปิ้งถูกมีเต็นท์ด้วยอ่ะเดี๋ยวอดใจรอเดี๋ยวเราไปดูเต็นท์บนรถ
มีครบทุกอย่าง โอ้มีเต็นท์ด้วย เต็นท์เนี่ยพี่มองว่าเป็นเป็น product และผลิตภัณฑ์ใหม่ใช่ไหมที่เพิ่งออกมาเพราะปกติอ่า
ถูก
Hummer จะไม่มีเต็นท์
ใช่ ซึ่งตอนนี้มีเต็นท์ออกมาแล้วรองรับด้วยสำหรับคนที่แบบชอบแคมปิ้งอ่ะก็
นะครับ โอเค นะครับถ้าเราโมดูด้านหน้านะครับสังเกตว่ากันชนตัวนี้ก็คือได้ใส่ตัวสปอตไลท์เสริมเข้าไป
เดี๋ยว ใช่ค่ะ
นะครับสองจุด
แล้วนี่ใต้กระจังหน้าพี่พลเห็นไหมคะ
นะครับ อ่ากระจังหน้าก็จะมีเขาเรียกว่า light bar
ใช่ เพิ่ม light bar
light bar ด้านในครับสอดเข้ามา
สำหรับ ให้ส่องสว่างเพิ่มมากยิ่งขึ้น
ครับ สำหรับสายแคมปิ้งอะครับเวลาเราไป ออกทริปแล้วแสงสว่างไม่ไม่พอ
ถูก
นะครับ
สามารถใช้ตัวนี้เพิ่มความสว่างได้
บางทีเราเราขับรถในป่าครับ ความมืดอ่ะมันจะเยอะกว่า
ค่ะ
นะครับ มันจะมีอาการบดบังของใบไม้กิ่งไม้อะไรประมาณนี้เขาจะช่วยส่องสว่างให้นะครับแล้วก็
อ่า แล้วนี่ค่ะพี่พลนี่ มันจะมีช่องให้เอาไว้ยึดสำหรับกล้อง
อ๋อ
GoPro เผื่อใครอยากจะถ่ายหน้ารถอะไรอย่างเงี้ยว่าเราไปบุกป่าฝ่าดงอะไรมาบ้างไปตะลุยอะไรมาก็สามารถยึดตัวกล้อง GoPro ได้เหมือนกัน
อันนี้อันนี้อันนี้ผมว่าพี่ว่าดีดีเลย
ใช่ไหม
นะครับ สำหรับสายรีวิว
อ่าถูกก็คือจะได้ถ่ายด้านหน้า
อ่าแล้วก็จะมีตัวหูลากจูง
อันนี้ตัวลากจูงที่ใช้งานได้จริงเลยนะคะ
หูลากจูงจริง
เพราะว่าเป็นเหล็กเลย
นะครับ แล้วก็ด้านหน้าด้านหน้านี่ก็จะมีในเรื่องของอ่าตัวกระจกกระจกตัวนี้จะช่วยในเรื่องของเขาเรียกว่าอะไรอ่ะตัวตัว Raptor เนี่ยเขาจะมีเรดาร์ป้องกันการชนอยู่นะครับเขาก็จะเปิดกระจกเนี่ยเป็นช่องว่างเข้ามานะครับ
ค่ะ ใช่ อ่า แล้วก็นี่ใช่ไหมเซนเซอร์
มีเซ็นเซอร์ให้ครบอยู่แล้วนะครับ
เซนเซอร์ตามรุ่นเลยค่ะ
อ่าด้านล่างพี่ขอดูด้านล่างนิดนึง
ข้างล่างจะเป็นแคร้ง
อ่าด้านล่างจะเป็นแคร้งกันกระแทกก็คือเป็นเป็นทั้งแผ่นแหละครับสังเกตว่ามันจะมีแผ่นกระจกสอดเข้าไป
ใช่ ใช่ คือสามารถแบบไม่ต้องมุดเข้าไปนะคะ ยืนตรงนี้ก็เห็นแคร้งด้านล่างได้
ใช่ครับ
ตัวนี้ก็ไว้กันกระแทกสำหรับ
กันกระแทก
สายออฟโรดเนาะลุยบางทีเจอหลุมหรืออะไรอย่างเงี้ยบางทีช่วงล่างเราอาจจะโดนกระแทกได้
รอบรถ อ่าหลุมหิน
ถูกค่ะ
กิ่งไม้นะครับที่มันโผล่มาจากด้านล่างนะครับที่มันสูงกว่าตัว body เข้ามา
ใช่ค่ะ ตัวนี้ก็จะช่วย save ใต้ห้องเครื่องของเราหรือว่าช่วงล่างให้ปลอดภัยมากยิ่งขึ้นค่ะ มาด้านข้างนี่ นี่เลย
นี่คือบันได
บันไดค่ะ ซึ่งอันนี้จะเป็นตัวใหม่ด้วยที่หนึ่งค่ะ มีตัวกันลื่น
อ่าใช่มีมีการพ่นพ่นทรายครับพ่นทราย
ใช่ค่ะตัวนี้จะช่วยกันลื่นก็คือเวลาเราแบบเขาเรียกว่าไงอะไปลุยป่ามาแล้วมีโคลนหรืออะไรอย่างเงี้ย
พ่นทราย มีโคลนมีน้ำนะครับบางทีโคลนติดตรงเท้าเวลาเหยียบ
ใช่ ใช่ค่ะ ตัวนี้ก็คือมันจะไม่ลื่นแล้วที่สำคัญเนี่ยเขาก็จะมีตะแกรงที่ช่วยเอาดินออกจากเท้าของเราด้วยแล้วที่สำคัญก็คือเขาจะมีไฟอยู่ใต้นี้ด้วยนะคะ
ช่วยกระชับให้ อ่าเอาเอาดินลงดินลงไปข้างล่างอยู่ข้างล่าง เพราะมีไฟส่องด้วย
มีไฟส่องสว่างให้ด้วย
หมายความว่าถ้าเปิดประตูนี่มีไฟส่อง
ใช่ค่ะ อ่ะ
อ่ารถล็อกอยู่
เดี๋ยวให้ทีมงานปลดล็อกรถให้หน่อยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเวลาเปิดไฟ ไม่เป็นไร เดี๋ยวค่อยมาดูกันใหม่ <laughs>
อ่าระหว่างรอแต่อีกอันหนึ่งยังยังไปข้างหน้าไปไปต่อไม่ได้ครับต้องอยู่ข้างบน
อ่าแหลกตัวนี้เป็นเอาไว้ขนสัมภาระค่ะอย่างที่แนนบอกว่าตัวแหลกด้านบนนะคะ
อ่า แต่นี่เป็นแหล่งหลังคา ขนสัมภาระ
มันจะเป็นอลูมิเนียมน้ำหนักมันจะเบา
อืม
แล้วก็เวลามันจะไม่ถ่วงห้องโดยสารของเรา
ใช่
แล้วก็ทำให้เราเนี่ยเหมือนกับว่าสัมภาระเราสามารถเพิ่มน้ำหนักได้
อ่าอันอันนี้พี่เสริมว่าพี่ถ้าถ้าทำเป็นเป็นอลูมิเนียมนะครับก็คือตัวโดยปกติตัว ด้านหลังเนี่ยการรับน้ำหนักเขาจะน้อยอยู่แล้วครับ
ค่ะ
ฉะนั้นเวลา ถ้าเราใช้เหล็กที่มีความหนาเนี่ยมันจะทำให้น้ำหนักมันโหลดลงมา
ค่ะ
ฉะนั้นต้องใช้วัสดุที่มันเป็นอลูมิเนียม
ใช่
หรืออลูมิเนียมที่มันเบา
ถูก ใช่ค่ะ
นะครับอันนี้โอเคนะตอบโจทย์ทำให้รถไม่โหลดเกินไม่หนักเกิน
ทีนี้ แนนต้องบอกก่อนว่าหนึ่งเลยก็คือเราเนี่ยยึดติดแหลกด้านบนก็ไม่ได้เจาะโครงรถถูกต้องอย่างที่แนนบอกว่า
ไม่เจาะ ใช้เขาเขาใช้อะไร
อันนี้เป็นเทคนิคเป็นความลับที่บอกไม่ได้
เทคนิคใช่ไหม โอเค
เป็นความลับของนางฟ้า
ความลับของนางฟ้า
<laughs> ถูกต้องนะคะ อย่างที่แนนบอกว่าเขาจะมีวิศวกรในการออกแบบ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะไม่มีการเจาะโครงรถของเราอย่างแน่นอน
อืม ครับ พี่ว่าการออกแบบชุดแต่งมาใหม่เนี่ยเขาเก็บงานได้ดีนะบางทีเขามี
ใช่
แผ่น plate หรือว่าแผ่นตัวสแตนเลสนะครับอย่างเงี้ยเก็บงานได้ดีแล้วก็มี
ค่ะ อ่า
roll bar ที่จริง roll bar นี่ก็มีหลาย
นี่
product นะมีทั้ง roll bar สั้น roll bar ยาวนะครับแล้วก็มีแบบที่ว่ามีตัวสปอตไลท์ด้านหลังหรือไฟเบรกด้านหลังแบบเนี้ย
ถูก อ่า ใช่ค่ะ
แต่ว่าตัวนี้ก็ต้องไปไปไปทำการเชื่อมต่อสวิตช์ทีหนึ่ง
ตอนนี้เขาก็จะเพิ่มเข้ามา ใช่ค่ะ ก็จะเชื่อมต่อกันอีกทีนึง
นะครับ
ซึ่งก็เนี่ยค่ะ สามารถเปิดไฟส่องสว่างได้เวลาหาสัมภาระด้านหลัง มองไม่เห็นมืดเกินไปก็สามารถ
สายแคมป์ต้องต้องรีบครับช่วงปีใหม่แบบนี้นะครับ
ถูกต้อง
ครบเซตอ่า
โอ้ยจริงๆมีอีกหลายอย่างเลยเนี่ยอยากแนะนำ
ครบ แล้วเรื่องเรื่องเรื่องของตัว Ranger Raptor ตัวใหม่เนี่ยไม่ต้องห่วงเรื่องของไฟฟ้า
ใช่ค่ะ
นะครับเพราะว่าพลังงานเหลือเฟือไฟฟ้าเหลือเฟือ
ถูก นี่มาด้านหลัง
แล้วก็มาด้านด้านหลัง
กันชนหลังที่เมื่อกี้เราดูอ่า
กันชนท้ายกันชนหลัง
นี่เลยก็จะเป็นตรงนี้นะคะก็คือจะกันลื่นให้ด้วย แล้วตรงนี้สามารถเพิ่มตัวลากจูง
อ่าตัวนี้ลากจูงก็เอาพูดง่ายภาษาภาษาแบบรถแต่คือปากนกแก้วใส่ครอบเข้าไปแล้วก็สอด
อ่า ถูกต้อง
นะครับ
แล้วก็ไฟส่องป้ายทะเบียน แล้วก็ตรงนี้เพิ่มเติมก็คือนี่
อ่าไปสอด
มีจูงได้อีก
อืมรู้สึกว่าจะมีทั้งทั้งสีแดงสีดำใช่ไหมหรือว่าสีแดงเดียว
ใช่ค่ะมีทั้งสีแดงแล้วก็สีดำค่ะ แล้วก็มีนี่ช่องเซ็นเซอร์ต่างๆ มีสปอตไลท์นี่
อ่าเดี๋ยวนะ
เพิ่มเข้ามา
ตัวนี้ ตัวนี้จะยึดจาก
จากตัว body รถเลย
จาก body เลย
ใช่ค่ะ ก็คือสามารถใช้งานได้จริง
โอเค นี่คือชุดแต่งที่เรามาใส่ในรถทั้งหมดเลยครับ
ถูกต้อง อันนี้ก็คือแต่งแบบเต็ม
แต่งครบแต่งเต็มเลยทีนี้ลูกค้าก็จะเห็นว่าเอ๊ะรถจะซื้อตัว
เต็ม option แล้วแหละ
Ford Raptor หรือ Ford ที่เป็น Wildtrak หรือรุ่นไหน
อ่า ถูก
อยากได้ชุดแต่งแบบไหนนะมันนึกนึกภาพไม่ออก
ใช่ค่ะ
บางทีไปเห็นรถที่วิ่งตามถนนนะครับเห็นแค่กันชนท้ายอันเดียว
อ่า
แต่เราอยากจะใส่กันชนหน้าอยากจะใส่
อ่า
roll bar
ใช่
แต่อยากจะได้แบรนด์เนี้ยชอบแบบแบรนด์เนี้ย
อ่า
นี่คือ
ก็ นี่ก็คือทั้งหมดเลยของ Hummer ก็คือนอกจาก
ทั้งหมดเลย
Hummer เราจะแต่งกับ Ford ได้แล้วอะค่ะ คือรุ่นสามารถแต่งได้สำหรับชาวออฟโรดนะคะ
แต่งได้
ทีนี้เดี๋ยวก่อนพี่พล เรายังมีอีกหนึ่งทีเด็ด
ใช่
สำหรับชาวออฟโรดนะคะที่ชอบ
ก็ก็คือว่า
แคมปิ้ง
คือกลุ่มลูกค้าที่ซื้อ Raptor อยากเห็นชุดแต่ง
อ่า
แต่ลูกค้าบางทีว่าเอ๊ะ Wildtrak เอ็กซ์ แอล ที ถ้าแต่งแล้วมันภาพแบบไหน นะครับ
เดี๋ยวไปดู
และอีกอย่างหนึ่งเราปีใหม่แล้วครับพี่อยากกางเต็นท์มากเลย
อ่า
ไม่ไม่ไม่อยากขึ้นบนแบบ
ไปเขาดาวบนป่าบนดอย
แต่อยากอยากนอนบนบนรถอ่ะบนรถอ่ะ
อ๋อ
อ่า
Hummer จัดให้
ใช่ไหม โอเคเดี๋ยวเราเราไปดูกัน
ปิ๊งเลย อ่า ถูกต้องทีนี้ก่อนขึ้นไปเต็นท์เดี๋ยวแนนขอจะโชว์อีกหนึ่งอย่างก่อน
ครับ
ทีนี้ค่ะทุกคน นอกจาก option อื่นๆแล้ว อันนี้อีกหนึ่งไฮไลท์ของเราเลย
เขาเรียกว่าฝาปิดท้าย roller lid
ถูก
ไฟฟ้า
ใช่ค่ะซึ่งของ
อ่า
Hummer เราค่ะ เป็นรีโมทไฟฟ้าในการ control แล้วก็ยังสามารถเชื่อมต่อแอปพลิเคชันในโทรศัพท์ได้อีกด้วย
อืม
แล้วไม่ได้เชื่อมต่อได้แค่เครื่องเดียวนะคะ สมมติว่าพี่พลมีแฟนสมมุตินะคะสมมติอ๋อโอเค
มีอยู่แล้วโอ เคครับ
อย่างสมมุติว่าพี่อ่ะอยากจะให้แฟนพี่อ่ะไปเอาของท้ายรถ
อ่า
เขาก็สามารถโหลดแอปแล้วก็เชื่อมต่อกับตัวฝาปิดท้ายเนี่ยได้อีกเหมือนกันก็คือสามารถเชื่อมต่อได้หลายเครื่องมากกว่าหนึ่งเครื่องนั่นเองค่ะอ่ะกุญแจมาละ
อืม โอเคให้กุญแจ test
นี่ค่ะจะเป็นกุญแจในการเปิดปิดถ้าสมมุติว่าแบตหมดเราก็สามารถ
ก็หมาย
control ผ่านแอปหรือปุ่มด้านในได้เหมือนกันค่ะก็เหมือนรีโมทรถเลยค่ะ
ได้เหมือนกัน เปิดปิดปกติ
ถูกนะคะก็สามารถนี่เลยปุ่มปุ่มเข้าใจง่ายด้วยนะว่าอ่ะกดเปิดเราก็กดเปิดปุ๊บเขาก็จะสไลด์เปิดให้แบบนี้เลยค่ะ
อ่าปุ่มเข้าใจง่าย อ๋อ
ไม่ต้องเหนื่อยอีกต่อไปอ่าก็สามารถใช้งานได้แบบนี้เลย
อืม
ถ้าเกิดจะปิดเราก็สามารถกดปุ่ม
กดปุ่มปิด
ปิดได้เหมือนกันค่ะก็ง่ายมากๆการใช้งานแค่กดปิด
ตัวนี้ตัวนี้ผมว่าพี่ว่าออกแบบมาเพิ่มความ เหมือน Ford Ranger อะตัวใหม่เราสามารถสั่งสตาร์ทรถจากตัว โทรศัพท์ได้
ใช่ถูกต้อง
ไอ้ตัวนี้ก็สามารถโหลดแอปมาได้เหมือนกัน
ใช่ค่ะก็สามารถใช้งานผ่านแอปพลิเคชันในมือถือได้อีกเช่นกันก็จะเป็นไฮเทคที่แบบอ่ะชีวิตเราสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นทีนี้มาต่อกันที่เต็นท์ค่ะทุกคนสำหรับชาวสายแคมปิ้งนะคะ
ใช่ ไฮเทค โอเค อืม
แน่นอน บางคนไม่ชอบแบบว่ายกเต็นท์มาแล้วกว่าจะปักสมอกว่าจะลงอะไรต่อมีอะไรแล้วจะได้กางเต็นท์นี่เลยค่ะทุกคน
ที่ที่จริงตัวเนี้ยเป็นเป็นน่าจะเป็น product ตัวใหม่ไหม
เป็นตัวใหม่ของ Hummer เลยค่ะ
ตัวใหม่ล่าสุดครับปกติตัวเต็นท์เต็นท์รถเนี่ย เอ่อ Hummer จะไม่ได้ทำ
ใช่เพราะว่าปกติแล้วจะมีแค่ชุดแต่งพวกกันชนอะไรอย่างนี้มากกว่าซึ่งอันนี้เป็น
ไม่ได้ทำ นะครับ อ่าใช่
product ใหม่แล้วก็ตอนนี้ก็ค่อนข้างได้รับความนิยมสูงมาก
หลับสบายไหม
นิ่มนะ
นุ่มไหม
ลองไหมล่ะ <laughs>
<laughs> อันนี้หมายถึงว่าทั้งเซตนี่คือมีมีตัวบันไดให้ด้วยใช่ไหม
อ่าใช่ค่ะ แล้วก็สามารถเอ่อถ้าเกิดสมมติว่าคนมีเต็นท์นี่แล้วอยากจะติดตั้งอะไรอื่นๆเพิ่มเติมอย่างเงี้ยสามารถแยกชิ้นได้เหมือนกัน
อืม ใช่แล้วทีนี้พี่ถามหน่อยว่าในเมื่อมีเต็นท์แล้วไอ้ไอ้ตัวขารับเต็นท์น่ะ
ค่ะ
ต้องต้องแยกไหมหรือว่าทั้งเซต
เอ่อจริงๆเราขายแยกทุกชิ้นเลย
ขายยาทุกเซตอ่าทุกชิ้น
ใช่เผื่อแบบว่า อันไหนชำรุดหรืออยากจะเปลี่ยนก็สามารถแยกชิ้นได้
อ่า อ่าที่พี่สังเกตนะไอ้ตัวนี้เขาน่าจะปรับระดับได้ด้วยใช่ไหมครับ
ค่ะ ใช่ค่ะสามารถปรับระดับได้ค่ะ
อ่าตัวนี้ปรับระดับได้นะครับให้สูงหรือต่ำ
ถูกต้อง ใช่ค่ะแล้วแต่เราเลยว่าอยากได้ความสูงมากน้อยแค่ไหนซึ่งอันเนี้ยข้อดีของเขาอีกหนึ่งอย่างก็คือว่าเวลาเรานอนสูงขึ้นเนี่ยความปลอดภัยในการหลับช่วงกลางคืนของเราก็จะรู้สึกปลอดภัยมากยิ่งขึ้นค่ะ
อืม ใช่
เพราะว่าบางครั้งการที่เรากางเต็นท์อยู่บนพื้นดินทั่วไปอาจจะมีสัตว์ร้ายเนี่ยมารบกวนเราบริเวณด้านข้างเต็นท์ได้แต่ถ้าเกิดเรายกสูงขึ้นเนี่ยก็จะปลอดภัยมากยิ่งขึ้นค่ะ
สัตว์ร้ายพี่ไม่กลัวพี่กลัวจิ้งจก
อุ้ย
โอเคมามามาต่อไปดีกว่ามาต่อไป
ตะมุตะมิมาก อ่ะ
นี่
อันนี้เป็น rack อีกเหมือนกันแต่
เมื่อกี้ก็เป็น rack อีกตัวหนึ่ง
แต่นั้นจะเป็น rack เหมือนกับว่าตัวแบบอ่ะ basic basic
basic basic
แต่ตัวนี้จะเป็นตัวที่สำหรับสายแฟชั่น
สายแฟชั่น
ถูกต้องคนที่แบบอยากจะได้ option ในการแบบว่าตกแต่งเพิ่มยิ่งขึ้น
เดี๋ยวพี่ขอพี่ขอตัวหน่อยเปิดได้ไหมโอเค
เพราะเขาจะมีลวดลาย แล้วก็การเพิ่มเติมมาในส่วนของสปอตไลท์ค่ะอ่ะครบหนึ่งคอนโซล
อ่ะที่ ที่พี่สังเกตอ่ะคือตัวจับอ่ะครับเขาจะมีในเรื่องของ
ครับผม
อ่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะแผ่นรองใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แผ่นรองตัวนี้จับกับตัวตัวราวหลังคานะครับหมายว่า ถ้ามีการยึดปุ๊บเนี่ยไม่ต้องห่วงเรื่องของตัว body หรือว่าตัวหลังคาที่มันจะเป็นรอยนะครับเขามีการ
ถูกต้อง ใช่ค่ะ
safety ตัวให้นะครับแล้วก็เรื่องของ rack ตัวนี้ครับก็จะมีเรื่องของ ตัวนี้เขามีมาให้ไหม
ใช่ค่ะ
ทางเซตนี้เลย
ใช่ค่ะ
มีมีตัว แอล อี ดี ให้ด้วยใช่ไหม
อ่าใช่สามารถแบบเติม
ชัวร์นะ
ไฟขาย <laughs> อ่าเป็นคร่าวๆ
<laughs> โอเคดูคร่าวๆครับชุดแต่งว่า อ่า
แล้ว
ก็คือมีสปอตไลท์มี แอล อี ดี ให้ครบอ่านะครับ
ก็คือเอาอย่างนี้ดีกว่า ถ้าเกิดใครสนใจก็ให้พี่พลเลยค่ะ จัดการมา
โอเคด้านหน้ามีตัวใหม่ไหมกันชน
อ่า ด้านหน้ามีค่ะอันนี้จะจะเป็นอีกตัวหนึ่งที่ครอบขึ้นมาถึงไฟหน้าเลย
ตัวเดียวกันไหม
เพราะเมื่อกี้ option ที่เราดูแรกจะเป็นแค่ไฟอ่ากันชนล่าง
ครับ ก็ก็ก็เป็นตัวนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
โอเคเดี๋ยวเข้าไปดูกัน
โอเคเลย
ไปกันเลยครับ
ได้ค่ะ มาเลยค่ะ นี่
อ๋อ
จัดใหญ่มาก
นี่นี่นี่เลยที่ที่บอกว่าสายแคมป์อะครับ
ใช่
สายแคมป์เวลาเวลาแบบลุยในแบบแบบที่มีที่มีไม้มีกิ่งไม้เยอะๆครับ
ใช่ค่ะ ถูก
เวลากิ่งไม้มาปุ๊บมันก็จะรูดกลับอะไรอย่างเงี้ยเลยรูดกลับ
อ่าใช่
มันมันช่วยป้องกันกิ่งไม้ที่จะไป
ควร
แทงไปทิ่มหรือว่าไปไปอ่าใส่พวกอ่ากระจังหน้าพวกนี้ครับมันจะช่วยได้
อ่าหรือกระแทก ใช่ค่ะก็จะ save save ไฟ save อะไรให้รถของเราเนี่ยยังยังสวยอยู่ แล้วก็ไม่ถูกขีดข่วนไม่กระแทกจนเสียหาย
อ่า คือคือแบบนี้พี่พี่เพิ่มเติมว่าชุดแต่งชุดแต่งแต่แต่ละแบรนด์นะครับหรือว่าการจะแตกแต่ตกแต่งรถแต่แต่ละ
ค่ะ
คือลูกค้าบางทีแต่งรถอ่ะต้องดูวัตถุประสงค์การใช้งานด้วย
ใช่
อยากได้กันชนแต่อยากใส่แบบนี้ปุ๊บแต่การใช้งานหลักจริงๆปุ๊บเนี่ยถ้าเราไปออฟโรดเนี่ยตัวนี้มันใช้งานประโยชน์ได้ดีกว่านะ
ใช่ค่ะ
ฉะนั้นวิธีแนะนำก็คือก็ใส่ไปอีกตัวหนึ่งครับใส่โชว์หล่อๆเข้าไปแต่ว่าถ้าสายแคมป์สายลุยออฟโรดลุยๆแนะนำแบบนี้ครับ
อ่าถูกต้อง สายลุยจริงๆก็ตัวนี้เลย
แนะนำแบบนี้มันจะเกิดประโยชน์มากกว่า
ใช่
นะครับแล้วก็เขาจะมีจุดยึดใช่ไหม
ใช่ค่ะ เป็นจุดยึด
จุดยึด
แล้วก็เนี่ยอันนี้พี่พลเนี่ยสามารถเติมไฟเข้าไปได้อีกนะคะ
มี เติมไฟ
ถูกเนี่ย เห็นไหมคะ อันนี้เขามีสปอตไลท์เพิ่มมาอีกสองดวง
อันนี้อันนี้เติมไฟรถหรือว่าเติมไฟคนขับ
เพื่อความส่องสว่าง คนขับค่ะ
เติมไฟคนขับนะ
เดี๋ยวง่วง
เดี๋ยวง่วงโอเค
นี่ อันนี้ตัวยึด GoPro
อ่า GoPro
อันนี้สำหรับสายลุยแบบจริงจัง
อ๋อที่พี่พี่พี่สังเกตนะพี่สังเกต
ตั้งปุ๊บแล้วก็เสียบน็อตได้เลย
ที่จริงที่จริงเขาก็ออกแบบมาให้ให้ match กับเทคโนโลยีด้วยนะ
ใช่ค่ะ
อ่าอย่างเช่นตัวเนี้ยยึดกับ GoPro ไม่ใช่ GoPro ครับกล้อง Action Cam ครับมันก็จะเป็นขาแบบนี้เนาะ
อ่า ใช่ใช่
อ่าแล้วก็อย่างฝาอ่าฝาท้ายเนี่ย ถ้าไม่บอกนะถ้าน้องแนนไม่บอกนะ
อ่าฮะ
พี่ไม่รู้ว่าเขาสามารถโหลดแอปพลิเคชันแล้วมาใช้งานได้ด้วยนะ
ใช่ บางคนอาจจะคิดแบบแค่รีโมทอย่างเดียวถ้าเกิดอ้าวรีโมทแบตหมดแล้วทำยังไงต่อ
ใช่ครับ
อ่ะจบแล้วทีนี้ของเรามีเพิ่มเติมในส่วนของตัวแอปพลิเคชันเข้ามา
จบ ครับด้านล่างนี่ก็เดี๋ยวนะพี่สังเกตดู
ทำให้เราใช้งานได้ง่ายขึ้น ใช่ค่ะ ด้านล่างตัวนี้ก็จะเป็น
อ่าก็เป็นแผ่นแข้งแผ่นแข้งน่าจะมีเป็นเป็นแค่เซตเดียวนะครับแผ่นแข้งนี่ก็เป็นสปอตไลท์ทั่วไป
ใช่ค่ะ
อืม
อ่า อันนี้แต่งเต็มดุหล่อมาก
ครบยัง ครบยัง
ครบแล้ว
แต่พี่ว่ายังไม่ครบนะ
หนูเหรอ <laughs> รถหรือหนู
อ่าอ่าทีนี้ทีนี้พี่เห็นแวบๆตรงโน้น
ค่ะ
พี่เห็นมีอ c เซสซอรี่อะไรที่เป็นอ่า sport bar สปอตไลท์อยู่ฝั่งโน้น
ใช่ มีอีกเยอะเลย
ก็เยอะเหมือนกัน
ใช่ค่ะก็จะเป็น
นะครับ
sport bar สปอตไลท์แบบหลายแบบที่แบบว่าแล้วแต่คนชอบเนาะที่แบบอยากจะเอามา
ครับ หลายแบบ
match กับลูกชายของตัวเองแบบอยากได้ความสว่างแบบไหนอะไรเงี้ยสามารถเลือกได้เลยทั้งไฟกลมทั้งไฟเหลี่ยมทั้ง
ใช่
light bar
อืม
แล้วแต่เรา
ได้
ชอบเลยแล้วก็การใช้งานของแต่ละคนด้วยค่ะว่าแบบใช้งานแบบไหนชอบแบบไหนอยากจะเติมแต่งแบบไหนนั่นเองค่ะ
ครับ ใช่ครับจริงๆการตกแต่งรถอะครับที่ที่เราได้มาแนะนำชุดแต่งครับมันอยู่ที่ไลฟ์สไตล์ลูกค้า
ค่ะ ถูกขึ้นอยู่กับการใช้งาน
นะครับลูกค้าอยากจะแต่งประมาณนี้แบบไหนแบบไหนแต่ว่าให้มัน match คือทุกอย่างครับแต่งแล้วมันต้องลงตัวแล้วก็ต้องหล่อถูกไหม
อ่าใช่ค่ะต้องรอ
โอเค สุดท้ายแล้วถ้าอยากจะได้ชุดแต่งหรือว่าอยากจะแต่งแต่งรถตัวนี้นะครับลองลอง contact ผมมานะครับศูนย์หกสองหกหนึ่งสี่เก้าห้าเก้าสามแต่ว่าถ้าอยากได้
อ่า
เอ็ม ซี สวยๆไป present หรือว่า
<laughs>
อ่านะนี่ครับน้องแนนนี่
ฝากเนื้อฝากตัวและหัวใจน้อยๆด้วยค่ะ
นะครับเดี๋ยวผมขอลาไปก่อนแต่ผมจะพาน้องแนนอ่ะขึ้นไปบนเต็นท์ดู
ไปลองว่ามันนุ่มไหม
มัน มันนุ่มไหม
อ่า
อ่า
เห็นไหมหนูบอกว่าต้องลอง
ไม่ต้องกลัวครับหน้าหนาวหนาวอยู่แล้วเนาะ
เนาะ
โอเค
โอเคค่ะ เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ
ไว้เจอกันคลิปหน้า
ได้เลย
โอเคครับเดี๋ยว
ไปละ
ไปละ
โอเค บ๊ายบายทุกคน
โอเคบ๊ายบายครับขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ